بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ เรื่องมิตรสหายวันนี้เรามาคุยกันในมุมนี้สักนิดหนึ่ง ทุกคน มีเพื่อนฝูง มีบุคคลที่คบหาสมาคมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือบางคนก็ทำงานในองค์กรมูลนิธิสถาบันมัสยิดโรงเรียน เอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยมีมิตรสหาย <coughs> มีเพื่อนฝูง ที่เราคบหาสมาคมอยู่ เราต้องได้ประโยชน์ จากบุคคลที่เราคบหาสมาคม ได้ประโยชน์กับมิตรสหาย ไม่ใช่ผลประโยชน์เรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินนะไม่ใช่ ประโยชน์ในที่นี้ผมกำลังหมายถึง ประโยชน์ที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยนะ ดีขึ้น พัฒนาขึ้น หมายถึงอะไรนะพอพูดถึงผลประโยชน์พี่น้องอย่านึกว่าผมจะพูดในลักษณะที่คบกับใครก็ตามแต่ต้องมีผลประโยชน์ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์อย่าไปคบไม่ใช่ เอางี้เพื่อนของเราเนี่ย เป็นบุคคลหนึ่งที่ มีทั้งดีและก็ไม่ดี บางคนที่เป็นคนที่เราคบหาสมาคมเนี่ย ดีมากกว่าไม่ดีอันเนี้ย อันเนี้ยจับเอาไว้ให้มั่นเลยนะ คนคนนั้นเนี่ย พยายามที่จะคบหาสมาคมเขาไว้อย่างให้มั่นให้มั่นคงเลย ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ดี เหมือนกับเขาด้วย เพราะศาสนาเนี่ยสอนนะครับ ว่าเราคบหาสมาคมกับใครก็ตามแต่พยายาม เอาใจใส่แบบอย่างที่ดีของเขา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องได้ประโยชน์ แต่ประโยชน์ไม่แหละตอนเนี้ยแต่ไม่ได้ประโยชน์เป็นรูปธรรมนะเป็นประโยชน์ทางนามธรรม คือได้ประโยชน์ในที่นี้ไม่ถึงตัวเราเนี่ยดีขึ้น เคยปฏิบัติอะไรอะไรไม่ค่อยดีเท่าที่ควร พอเวลาไปคบกับใครก็ตามแต่ พอคนคนเนี้ยเรารู้ว่าโอ้เขาเป็นคนที่ ทำดีมาก นะทำดีมากอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง เราก็จะเอาแบบอย่างที่ดีของเขาเนี่ยเอามาปฏิบัติ พอเราคบกับคนดีปั๊บแบบอย่างที่ดีที่เราเห็นเขาอัลฮัมดุลิลลาห์ มันจะทำให้เรานำเอาสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติพอปฏิบัติดีเป็นการเอาเยี่ยงอย่างที่ดีของเขาเนี่ยตัวเรามันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม บอกกับพี่น้องว่าคบหาสมาคมกับมิตรสหายคนใดก็ตามแต่ต้องได้ประโยชน์ประโยชน์ของผมตรงนี้หมายถึง ได้สิ่งดีงามจากเขาได้แบบอย่างที่ดีจากเขามาพัฒนาตนเอง เวลาเพื่อนที่เขาดีเนี่ยเขาพูดอะไรก็ตามแต่ ในเชิงตักเตือนเราอัลฮัมดุลิลลาห์ เราก็เอาคำเตือนของเขาเนี่ยมาใคร่ครวญ แล้วมันก็ทำให้เราดีขึ้น เวลาเราคบหาสมาคมกับคนที่เขามีแบบอย่างที่ดีของเขาเนี่ยพี่น้องเอาสองอย่างนะเอาแบบอย่างที่ดีมาพัฒนาตัวเองเอาคำพูดที่ดีของเขาเนี่ยเอามาปฏิบัติ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ดีได้ประโยชน์จากเขาก็คือในเมื่อเขาเป็นคนดีขนาดนี้ เขามีแบบอย่างที่ดีให้เราได้ปฏิบัติเขามีคำพูดที่ดีให้เราได้อะไรนะคุ้นคิดแล้วก็นำเอามาพัฒนาเปลี่ยนแปลงตนเองเราก็จะช่วยเหลือเขา เท่าที่เราสามารถจะทำได้ มีประโยชน์ไหมพี่น้อง เห็นไหมประโยชน์ที่ผมพูดถึงคือประโยชน์ในแง่แบบนี้ เจอแบบอย่างที่ดีเอาแบบอย่างที่ดีของเขามาปฏิบัติ ได้รับคำพูดที่ดีๆจากเขาเอามาใคร่ครวญแล้วก็พัฒนาตัวเอง ในเมื่อเขาดีกับเราทั้งปฏิบัติให้เราเห็นทั้งพูดให้เราได้คิด เราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขาเป็นการช่วยเหลือเขา หรือบางทีเขาตกอาจจะตกอยู่ในสภาพที่อะไรนะทุกข์ร้อนในบางบางโอกาสบางสถานการณ์ก็ช่วยเหลือเขา การช่วยเหลือคนดีแบบนั้นเป็นไงพี่น้อง เราได้ประโยชน์ไหมอัลฮัมดุลิลลาห์เราได้ประโยชน์สามข้อแล้วนะ เราได้ประโยชน์ ล้วนๆเลย ได้แบบอย่างที่ดีจากเขาอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นประโยชน์ของเราได้คำพูดที่ดีๆจากเขาทำให้เราเปลี่ยนแปลงตนเอง เวลาเขาเดือดร้อนช่วยเหลือคนดีนะดีมากๆไอ้คนที่ไม่ดีเนี่ยนะพี่น้องถ้าจะช่วยเหลือเขาเนี่ยต้องเตือนด้วยนะช่วยเหลือไปพร้อมกับคำเตือนถ้าจะช่วยเหลืออย่างเดียวนี่นะพี่น้องอันนี้ผมไม่เห็นด้วย เพราะบางทีเมื่อเขาหายเดือดร้อนแล้วเขาก็ไม่ได้มีจิตสำนึกอะไร แล้วก็จะเอาไอ้กำลังที่มีอยู่เอาการไปได้ที่มีอยู่เนี่ยไปต่อยอดในความชั่วไม่ดีเลย เพราะนั้นถ้าจะช่วยเหลืออะไรคนชั่วนี่นะคนที่ไม่ดีนี่นะช่วยเหลือไปพร้อมกับคำเตือน เผื่อว่าคำเตือนของเราก็จะเป็นผลเปลี่ยนแปลงตัวเขา ทีนี้เมื่อเราเนี่ยเห็นว่าเขามีแบบอย่างที่ดีให้แก่เราให้คำพูดที่ดีกับเราเราก็ช่วยเหลือเขาน้อยที่สุดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อันนี้ผมมักจะเน้นย้ำเลยนะว่า คนที่เป็นเพื่อนฝูงเรานะ เดือดร้อนมาแล้วก็เป็นคนดีด้วยนะ และเราช่วยเหลืออะไรกับเขาไม่ได้เลยอย่างน้อยที่สุดพี่น้องต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขา ช่วยเหลืออะไรอีกพี่น้อง นะครับ ช่วยเหลือในเรื่องไหนก็ตามแต่ที่ที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้น นอกจากขอดุอาแล้ว อาจจะเป็นเรื่องที่เราพูดอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกเป็นกำลังใจ เช่นวันนั้นไปสอนผู้คนในมัสยิดแห่งหนึ่งนะพี่น้อง ไปบอกกับเขานะครับบอกว่าเวลาเราเนี่ยนะจะไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ย คุณเตรียมประโยคหรือเตรียมคำพูดอะไรบ้างที่จะไปพูดกับคนป่วยแล้วเนี่ย ทำให้คนป่วยเนี่ยรู้สึกดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องสรรหานะ ไอ้คำพูดอะไรก็ตามแต่ ที่ไปพูดแล้ว คนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่หรือคนที่เขากำลังป่วยอยู่นี่นะ เขารู้สึกสุดเลย รู้สึกไม่ดีรู้สึกกังวลใจรู้สึกทุกข์ใจที่เราไปพูดแบบนั้นกับเขาอย่าพูดแบบนั้นเด็ดขาด คุณไปเยี่ยมเขานะอัลฮัมดุลิลละห์ได้ผลบุญแล้วแต่ถ้าไปพูดอะไรให้เขารู้สึกกังวลใจทุกข์ใจร้อนใจคุณเนี่ยเกิดโทษ เห็นไหมล่ะเราสังเกตไหมท่านนบีสั้นๆในการพูดให้คนป่วยเนี่ยได้รับความรู้สึกดีๆนะ ท่านนบีบอกว่าตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ สั้นๆเนี่ยตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ หายนะ นะอินชาอัลลอฮ์หายหายนะอินชาอัลลอฮ์ คนป่วยฟังแล้วด้วยคำพูดสั้นๆอย่างเนี้ยรู้สึกยังไงโอ้ มันเป็นเสมือนดุอาที่คนคนนี้ขอต่ออัลลอฮ์ให้แก่เรา นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คนไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยต้องพยายามนะ พยายามที่จะหาคำพูดอะไรดีๆที่พูดไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกดี อย่าทำเด็ดขาดพี่น้อง ทำยังไงอ่ะ เราเนี่ยสนิทสนมกับเขาโอ้เราสนิทสนมกับเขามาก พูดอะไรแซวนิดแซวหน่อยไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เนี่ยเราคิดเอง <coughs> เราคิดเองแบบนั้น ที่บอกว่าอย่าพูดเด็ดขาดแม้ว่าจะสนิทสนมกับเขาก็ตามพูดยังไงอ่ะ พูดแล้วเขารู้สึกทุกข์ใจรู้สึกกังวลใจรู้สึกไม่สบายใจไม่สบายเลยที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นจากเรา เช่นเราพูดว่าโอ้ลอ ดูหน้าซีดเหลือเกินนะ สงสัยจะไม่พ้นคืนนี้แล้วมึง อย่าพูดเด็ดขาด อัลลอฮ์ดูสิข้างๆบ้านเขาก็ไปแล้วนี่นะ บิดุลที่อาบน้ำคนตายยังอยู่นะไม่ต้องเอาไปส่งสุเหร่าแล้วมึงนะรอท่านเลยอย่าพูดเด็ดขาด แบบนี้ ผู้ป่วยฟังแล้วมันไม่ดี นี่แค่คำพูดนะพี่น้อง ใช่ไหมนี่แค่คำพูดนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมิตรสหายของเราเนี่ย เวลาเราไปเยี่ยมเขา ต้องเอาอะไรดีๆให้แก่เขาพอเวลาพูดเรื่องอะไรดีๆแก่เขาแล้วเขารู้สึกสุขใจรู้สึกสดชื่นขึ้นมารู้สึกสบายอกสบายใจเห็นนะ เกิดประโยชน์กับเราไหมเกิดประโยชน์ เราได้รับผลบุญ ดังนั้นในแง่ของการคบหาสมาคมกับผู้คน ต้องได้ประโยชน์อะไรดีๆแบบนี้ ผลประโยชน์ทางด้านปัจจัยทางด้านทรัพย์สินไม่ต้องไปหวังเพราะถ้าเกิดว่าคบกับคนโดยหวังผลประโยชน์แบบนั้น ไม่ใช่การคบคนเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่การอะไรเนี่ยอยู่กันเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่การรักเขาเพื่ออัลลอฮ์แปลว่ารักเขาอยู่กับเขา เพื่อผลประโยชน์ทางด้านปัจจัยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเพื่อผลประโยชน์ในสิ่งที่เป็นความดีที่เราจะได้รับ คบหาสมาคมกับคนแบบนี้ ใช่ไหม สี่ห้าประการแล้วนะผมบอกกับพี่น้องไปนะ ประโยชน์อะไรแหละที่เราจะต้องได้รับจากเพื่อนของเราที่ดีๆนะหนึ่งเอาแบบอย่างที่ดีๆของเขามาเปลี่ยนแปลงตนเองได้รับคำพูดดีๆในคำเตือนของเขาก็เอามาคุ้นคิดใคร่ครวญแล้วก็พัฒนาตนเอง ใช่ไหม แล้วก็เวลาเขาเดือดร้อนช่วยเหลือเขาเท่าที่เราสามารถจะทำได้ช่วยเหลือเขา เป็นประโยชน์กับเราไหมเป็นประโยชน์กับเรา เขาเดือดร้อนน้อยที่สุดขอดุอาให้แก่เขาเป็นประโยชน์กับเราไหมเป็นประโยชน์กับเรา โดยเฉพาะเรื่องคำพูดเนี่ยพี่น้อง เป็นสิ่งหนึ่งที่อย่า พูดอะไรให้แก่ใครแล้วเนี่ยทำให้เขาเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่างเด็ดขาด <coughs> ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับพี่น้อง ชื่อท่านอับดุลลอฮิบนิยะฟัร <coughs> บุคคลคนนี้ พูดเกี่ยวกับเรื่องของการคบหาสมาคมกับผู้คนได้ดีมากๆผมชอบประโยคนี้นะครับ ท่านเตือนไว้ประมาณสองบรรทัด ท่านกล่าวอย่างนี้นะพี่น้อง อะไลกะบิซุฮบะติมันอิซาซอฮับตะฮูซานะกะ จำเป็นแก่ท่าน ที่จะต้องคบหาสมาคมกับผู้คนที่ท่านเวลาไปคบหาสมาคมกับท่านแล้วเนี่ย ทำให้ท่านดีขึ้น ดีขึ้น ไม่ได้บอกว่าดีในเรื่องไหนนะดีขึ้นทุกด้านความรู้สึกดีขึ้น อยากจะทำดีมากขึ้น เปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น ได้รับคำเตือนแล้วตัวเองรู้สึกดีขึ้น คนแบบนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะ ยึดมั่นเอาไว้ นะให้มั่นคงกับการคบหาสมาคมแบบนี้ เมื่อเราไปคบกับเขาแล้วทำให้เราดีขึ้น วะอิดาริบตาอันฮุซอนะกะ เมื่อเราไม่ได้อยู่กับเขา เขาเนี่ย จะเป็นผู้ที่รักษาท่าน จะมีใครเอาท่านไปนินทาลับหลังเขาจะ ปกป้องท่าน จะมีใครพูดถึงอะไรไม่ดีของท่านเขาจะปกป้องท่าน นี่คนคนนี้ เป็นบุคคลที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไม่ทิ้งเขาจะต้องคบหาสมาคมกับเขา วะอิดะฮตัจตะอิลัยฮิอานะกะ เมื่อท่านเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ คนคนนี้ มาเป็นคนแรกเลย ให้การช่วยเหลือแก่ท่านจะมากจะน้อยว่ากันอีกเรื่องนึง เมื่อท่านต้องการความช่วยเหลือ ท่านอยู่ในสภาพที่เดือดร้อนคนคนเนี้ยที่ท่านคบหาสมาคมเนี่ยไม่ทิ้งท่าน ช่วยเหลือเป็นคนแรกๆวะอินรออามินกะคุลละตันสัดดะฮา ถ้าหากว่าเขาเห็น ข้อบกพร่องของท่าน เขาจะพยายามบอกท่าน แล้วก็ชวนท่านเนี่ยไปทำในสิ่งที่สมควรทำมากกว่าชวนท่านไปทำในสิ่งที่มันอะไรนะดีกว่าเพื่อที่จะให้ข้อบกพร่องตรงนั้นเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้น เอาฮะซะนะตันอัดดะฮาวะอัสละฮะฮา หรือเขาพบว่าเราเนี่ยทำดีอะไร เขาจะชื่นชมและก็ให้กำลังใจ โอ้ชวนทำทำมั่งสิ ท่านดีมากๆฮัมดุลิลลาห์ฉันมีความสุขใจมากเลยที่เห็นท่านทำแบบนี้ เวลาท่านที่หลังจะทำแบบนี้นะที่เป็นความดีเนี่ยชวนฉันทำด้วย ฉันจะได้ ทำในสิ่งที่เป็นความดีเหมือนอย่างที่ท่านทำทำนองนี้ นี่คือคุณลักษณะที่เราไปคบหาสมาคมกับใครก็ตามแต่แล้วเขาเป็นแบบนี้นะ ซอฮาบะห์ท่านนี้ที่ชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุญะฟัรบอกว่า คบหาสมาคมกับคนแบบนี้เอาไว้จำเป็นเลยนะอย่าทิ้งเด็ดขาด ผมก็อยากที่จะให้เรานี่นะพูดคุยกันครั้งนี้แล้วนี่นะทบทวนดูนิดนึงพี่น้อง มิตรสหายของเราเนี่ยเป็นยังไง คบหาสมาคมกับเขาแล้วเนี่ยเรา ถอยลงหรือเปล่าจากการเป็นคนดี คบหาสมาคมกับเขาแล้วนะเราเป็นคนชั่วมากขึ้นหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นห่างๆเอาไว้ แต่พยายามนะใครที่เราคบหาสมาคมกับเขาแล้วนะเรารู้สึกดีขึ้นดีขึ้นไม่ว่าจะในด้านใดก็ดีขึ้นคนแบบนี้ อย่าปล่อยเขาอย่าทิ้งเขาจงคบหาสมาคมกับเขาอย่างหนักแน่นนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์